Monsoon Sim Quick Guide นะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง Schedule Auto Replenishment นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Logistics นะครับ แน่นอนต้องกดที่เมนู Warehouse กับ Logistics ครับ แล้วคุณก็จะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Schedule Auto Replenishment แปลตามตัวนะครับก็คือ Replenishment คือการเติมเต็มสินค้าแบบอัตโนมัติด้วยการตั้งตารางเวลาเอาไว้ครับ พอกดปุ๊บนะครับ คุณก็จะเห็นกรอบขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นตามตัวอย่างก่อนนะครับ คุณก็จะเห็นด้านซ้ายมือทั้งหมดนี้นะครับ ที่เป็นคอลัมน์แรกก็คือ location ของร้าน retail shop นะฮะ ประเภทของสินค้า quantity on hand คือสินค้าหรือจำนวนสต็อกที่มีอยู่ในขณะนี้ เช่น Dustman Dustmark ในโฮจิมินห์เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ และนี่คือการเริ่มตั้งกฎเกณฑ์นะครับ หรือการตั้ง rules ให้นะครับ ก็คือถ้าหากพบว่าสินค้า Dustmark ในโฮจิมินห์ซิตี้ตกต่ำลงกว่า สามหมื่นสามพัน ยูนิต พูดง่ายๆ คือตรงนี้คือ safety stock ที่เก็บเอาไว้ในร้านค้านะครับ ก็จะขอให้ซอฟต์แวร์นั้นช่วยไปกันสินค้า แล้วก็ดึงสินค้าจากระบบมากันไว้เพื่อเพื่อรอการขนส่งนะครับ โดยการ replenish จำนวนในที่นี้คือเขาตั้งไว้เท่ากันนะครับ ซึ่งน่าจะตั้งผิดหรือถูกนั้นแล้วแต่สมมติฐานนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าในเกมตอนนี้เนี่ยนะครับเขามีอัตราการขายวันละเท่าไหร่ ซึ่งเขาอาจจะคำนวณไว้เรียบร้อยนะครับ ว่ากว่าสินค้า สามหมื่นสามพัน นี้จะเดินทางกลับมาเติมเต็มพอดีปุ๊บเนี่ยจากร่างกุ้งซึ่งห่างไป หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตรเนี่ยสินค้าที่มีอยู่ใน Units on hand เนี่ยนะครับก็จะขายพอดีนะฮะซึ่งท่านผู้เรียนจะต้องตัดสินใจรู้อะไรบ้างครับ รู้อัตราการขายของสินค้าแต่ละชนิดต่อวัน รู้ delivery lead time คือระยะทางและกระบวนการตั้งแต่แพ็คของส่งกลับเข้ามานะครับ ไปดึงสินค้าจากระบบเนี่ยใช้เวลาจริงๆกี่วันนะครับ เพื่อที่จะเติมเต็มตัวเลขเหล่านี้นะครับ ในกรณีที่คุณมี warehouse มากกว่า หนึ่ง warehouse ตรงนี้จะมีทางเลือกของ warehouse ที่ หนึ่ง warehouse ที่ สอง warehouse ที่ สาม นะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยมีภาพสะท้อนของตัวเอ่อเขาเรียกว่า distribution center หรือ ดี ซี นะครับ ซึ่งทำให้เป็น multiple warehouse ได้ครับ และนี่ก็คือ Schedule Auto Replenishment ครับ หรือหลักการที่เรียกว่าใกล้เคียงกับ R O P ที่เรียกว่า Reorder Point ครับ